มีความรู้มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับใครที่เผลอลบ แชทไลน์นะครับที่เราเรียกว่า Open Chat นะครับออกไป หรือมันหายไปได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนำกลับคืนมาอย่างไรมาเรียนรู้กันครับ สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับจากบริการหมอคอม1414 Plus นะครับผมขอสาธิตบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับใช้งานร่วมกับ VoiceOver สื่อโดยตรงไปยังเพื่อนๆคนตาบอดนะครับเริ่มต้นเราปลดล็อก iPhone กันเลยแล้วก็เข้ามาที่
Facebook แต่ไลน์รายการใหม่37รายการ
แอปพลิเคชัน Line นะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปใน Line นะครับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ตามมา
ไลน์ รัตนพลถนนท็อปแชทปุ่ม
โอเคเราอยู่ที่แชทนะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
แล้วถ้าเราปัดขวามาเรื่อยๆด้าน
แก้ไขปุ่ม
ตอนนี้ผมอยู่ที่แท็บแชทนะแท็บที่2นะ
ปุ่ม Open Chat ปุ่ม
ตอนนี้ก็จะม
แต่สองครั้งเพื่อเปิดี
Open Chat อยู่ด้านบนเลยนะครับแต่ถ้าเราปัดขวามาลองไปสำรวจกันดู
แชทใหม่ค้นหาช่องสแกน QR code ใบหน้าตารูปหัวใจคลิปดังต้องดูบานเนอร์ซีเอชโมปุ่ม
อันนี้เป็นโฆษณานะโฆษณา
บานเนอร์ซีเอชโมปุ่มเพิ่มเติม
ผมปัดขวามาเรื่อยๆนะ
ช่องรวมบทความเข้าร่วม
ก็จะมีกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มคือตรงนี้ในส่วนของแท็บแชททั้งหมดก็จะมีทั้งกลุ่มมีทั้งบุคคลมีทั้ง Line Official Line อย่างเป็นทางการ ยกตัวอย่าง TAB อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง ในส่วนของตัว Next ที่เป็นการแจ้งเตือนของธนาคารกรุงไทยแจ้งเตือนเงินเข้าออก SCB Connect อย่างเงี้ยกรุงไทย Connect SCB Connect เนี่ยเป็น Official ส่วน Off ตัวนี้
กลุ่มช่องแชทปุ่มแก้ไขปุ่ม Open Chat ปุ่ม
Open Chat ก็จะเป็นรูปแบบลักษณะแชทอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะมีหลายๆที่หลายๆส่วนงานใช้งานการอย่างเช่นตอนนี้มีของ ชาวสหกรณ์มีของแท็บทูริสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยยกตัวอย่างมา
ใบ เซ็นทรัลช่องรวมเรียนรู้เรื่องไอทีชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัด
เนี่ยชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดอย่างเงี้ยเป็น Open Chat สมมุติว่าผมดันไปเผลอ1นิ้วปัดขึ้น
ซ่อน
ซ่อน
ลบ
ลบเจอคำว่าลบแล้ว1นิ้วแต่2ครั้ง
ต้องการลบแชทนี้จากแอปแชทยกเลิกปุ่มลบปุ่ม
แล้วก็ ผมกดลบไปปุ๊บ
แชทปุ่ม
คือการที่จะให้แชทนี้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือบางทีเราลบไปแล้วแล้วเอ๊ะแชทนี้ที่เป็น Open Chat ของหน่วยงานนี้ อันนี้หายไป เพราะเราเผลอไปกด แก้ไขแล้วก็ลบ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 เลือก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 ลบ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 ประมาณนี้ แล้วเผลอไปลบ Open Chat ที่เรา ต้องการอาจจะพิมพ์คุยกับเขาหรืออาจจะสื่อสารกับเขาเนี่ย แล้วเราหาไม่เจอแล้ว ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกันว่าเราไปนำกลับคืนมาได้นะครับคือถ้าเป็นบุคคลเราก็ไปที่แท็บหน้าหลักหรือจะเป็น Open Chat ก็ไปที่แท็บเพื่อนแล้วก็ไปหาในส่วนของOfficial ที่เป็น Line Official กับนะ ถ้าเป็นเพื่อนนะครับหรือ Line Official ไปหาแท็บหน้าหลักเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นอย่างเช่นชาวสหกรณ์หรือแท็บทูริสเนี่ยให้ ไปที่ด้านบนสุดของหน้าจอไลน์ผมใช้4นิ้วแตะครึ่งบนหน้าจอหรือเอานิ้วลูบไปที่ด้านบนนะครับ
แชร์ปุ่ม
แชทแล้วผมปัดขวามาที่
แก้ไขปุ่ม
แก้ไขปัดขวาอีก
แตะสองครั้งเพื่อเปิดปุ่ม
ขวาอีก
Open Chat ปุ่ม
เจอคำว่า Open Chat นะครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
แตะสองครั้งเพื่อเปิด Open
พอเข้ามาตรงนี้เราแนะนำว่าต้องฝึกแตะมุมที่เราบอกให้ได้ หรือใช้ มี2แนวทางนะครับแนวทางที่1เนี่ยเอานิ้วเนี่ย แตะด้านล่างเหนือปุ่มโฮมถ้าเครื่องที่มีปุ่มโฮมอยู่แต่ถ้าเครื่องที่ไม่มีปุ่มโฮมเนี่ยแตะที่เป็นแท็บด้านล่างเหมือนแท็บของ Line แท็บของ Facebook เลยแตะปุ๊บ
หน้าหลักปุ่มรายการแรกจุดสังเกต
เนี่ยจะ มีทั้งหมด5แท็บนะครับก็คือหน้าหลักปัดขวามา
หมวดหมู่ปุ่ม
หมวดหมู่ปัดขวามา
สร้างปุ่ม
สร้างปัดขวามา
ค้นหาปุ่ม
ค้นหาปัดขวามา
แชทของคุณปุ่มรายการสุดท้ายท้ายท้ายการนำทาง
แชทของคุณ เนี่ยเราต้องมาหาตัวเนี้ยแชทของคุณนะครับหรือถ้าเราไปแตะตรงกลางหน้าจอ
ผู้ใหญ่
ให้เอา4นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอปุ๊บ
แถบเลื่อนแนวตั้ง 5 หน้า 0% สามารถปรับได้
เนี่ย ทีเดียวบางทีอย่างเงี้ยไม่เจอ
ใช้ปิดปุ่ม
เนี่ย
close ปุ่ม ภาพ
แล้วเราก็ให้ปัดซ้ายซ้ายถ้าเรา4นิ้วแตะครึ่งล่างเนี่ยเราต้องปัดซ้าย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 
แชทของค้นหาปุ่มแชทของคุณปุ่มรายการสุดท้ายท้ายท้ายการนำทาง
เนี่ย กลับมา ให้เจอแชทของคุณเหมือนกันแต่ถ้าให้ง่ายนะแตะเหนือถ้าเป็นเครื่องที่ไม่มีปุ่มโฮมแตะด้านล่างขอบล่างหน้าจอเนี่ยตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งปุ๊บ
หมวดหมู่ปุ่ม
เนี่ยหมวดหมู่หรือเจออะไรก็ได้เนี่ยถ้าแตะซ้ายสุดจะเป็น
หน้าหลักปุ่มรายการแรกจุดสังเกต
หน้าหลักแตะขวาสุดจะเป็น
ค้นหาปุ่มค้นหาค้นหาแชทของคุณปุ่มรายการสุดท้ายท้ายท้ายการนำทาง
เนี่ย แชทของคุณ เราจะหาแชทของคุณเนี่ยครับถ้าคุณแตะเจอตรงกลางเป็น
หมวดหมู่ปุ่ม
หมวดหมู่เนี่ยครับให้คุณปัดขวามา
สร้างปุ่ม
ขวามาอีก
ค้นหาปุ่ม
ขวามาอีก
แชทของคุณปุ่มรายการสุดท้ายท้ายท้ายการนำทาง
เจอแชทของคุณแล้ว1 นิ้วแตะ2ครั้ง
แชทของคุณรายการสุดท้ายท้ายท้ายการนำทาง
พอเจอแชทของคุณเคาะไปแล้วนะครับให้ชัวร์ก็แตะตรงข้างล่างอีกที ให้เจอแถวเนี้ย
สร้างปุ่ม
สร้างก็คือสร้างหมวดหมู่ค้นหาเนี่ย
ค้นหาแชทของคุณปุ่มรายการสุดท้ายท้ายท้ายการนำทาง
แล้ว คราวนี้ คุณแตะที่แถบด้านล่างแล้วให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาเรื่อยๆซ้ายเยอะๆเลย
ค้นหาสร้างปุ่ม หมวดหมู่ปุ่มหน้าหลักปุ่มรายการดูแลลูกค้าข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการปุ่มคู่มือผู้ใช้มือใหม่ปุ่มกฎและนโยบายปุ่มปุ่ม
เยอะๆเลยซ้ายอีกซ้ายอีก ข้อกำหนดซ้ายอีก ซ้ายอีก ซ้ายอีก เนี่ยตอนนี้ใกล้ถึงแล้วจะเป็น Open Chat ที่เราเคยเข้าร่วมไว้ปัดซ้ายอีก
Favorite ปุ่ม
เนี่ยอันนี้อะไรการโปรดซ้ายอีก
4 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ซ้ายอีก
มีไว้แจ้งข่าวพูดคุยแฮชแท็กชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัด
เนี่ย อันนี้คือ Open Chat ของชาวสากลบริการอย่างเช่นเราอยากจะหา Open Chat ของ Tab to Read ผมก็ปัดซ้าย
ชาวสหกรณ์บริการ
ซ้ายซ้าย
Favorite กลุ่มนี้มีไว้เรียนรู้เรื่องไอที
มีเรียนรู้เรื่อง IT ก็มี Open Chat ด้วย
เรียนรู้เรื่องไอทีปุ่ม
แชทซ้าย
Favorite ปุ่มชุมชนใหญ่ของ iOS Lover
นี่ iOS Level ก็มี Open Chat
iOS Lover ปุ่ม Favorite ปุ่ม7 ชั่วโมงที่ห้องพูดคุยสำหรับ Tap to Read
เนี่ยมี Tab to Read อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ การที่คุณจะมีกลุ่ม Open Chat แบบผมเนี่ยแสดงว่าคุณต้องเคยกดเข้าร่วมแล้วด้วยนะครับที่เรามาสื่อสารคือเราเคยเข้าร่วมแล้วเราดันเผลอไปลบห้องแชทนั้น ก็ทำแบบนี้ผมจะเมื่อกี้ผมลบชาวสากลใช่ไหมครับผมก็ปัดคราวนี้ผมปัดขวาคืนมาที่
ห้องผู้ ฟาวกลุ่มไอโอชุมชนฟาวระกลุ่มเรียนรู้กลุ่มนี้ฟาวระกลุ่มชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดภาพ
จะมีชาวสากลอยู่2อันก็คือต่อท้ายด้วยคำว่าภาพให้คุณปัดขวาหรือปัดซ้ายให้ไม่มีคำว่ารูปภาพหรือภาพนะครับ
ชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัด
เนี่ยครับให้เป็นชื่อของ Open Chat นั้นจริงๆแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
ชาวกลุ่มปิดกลุ่ม
เขาจะขึ้น Pop up ขึ้นมาให้เราปัดขวามา
รายการโปรดกลุ่ม
มีรายการโปรดปัดขวาอีก
กลุ่ม
ขวาอีก
ชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัด
ชื่อ Open Chat ครับปัดขวาอีก
สมาชิก109โน้ต0แชท2
สมาชิกครับปัดขวาครับ
หลง
อันนี้คือชื่อที่ผมใช้กับ Open Chat เขาให้เราตั้งชื่อใหม่นะผมตั้งชื่อว่าลงไป
มีไว้แจ้งข่าวพูดคุยแฮชแท็กคนตาบอดแฮชแท็กสหกรณ์สำหรับสมาชิก
มีไว้แจ้งข่าวนี่คือรายละเอียดกลุ่มรายละเอียด Open Chat ไม่ใช่กลุ่ม Open Chat ปัดขวาครับ
โปรไฟล์ home menu chat normal ปุ่ม
เนี่ยเราจะมาหาปุ่มนี้ครับเขาจะมีชื่อปุ่มเนี่ยคล้ายกัน2ปุ่มนะครับผมปัดขวาอีกที
โปรไฟล์ home menu not normal ปุ่ม
อันเนี้ย Note Normal คุณฟังตอนท้ายนะNote Normal ให้คุณปัดซ้ายมาอีกที
โปรไฟล์ home menu chat normal ปุ่ม
คุณคือปัดซ้ายย้อนกลับอาจจะเป็นปุ่มเนี้ย
โปรไฟล์ home menu chat normal ปุ่ม
จะเป็น Chat Normal นะครับผมคือชื่อตอนต้นเนี่ย จะเหมือนกันเลยเนี่ย
โปรไฟล์ home menu not normal ปุ่ม
Profile Home Menu เนี่ยจะเป็น Note Normal กับ Chat Normal เราเจอตัวแรกเลยก็คือ
โปรไฟล์ home menu chat normal ปุ่ม
เนี่ย Chat Normal นะครับพูดง่ายๆต่อจา
มีไว้แจ้งข่าวพูดคุย
กรายละเอียดของกลุ่มนั้นหรือ Open Chat นั้น Open Chat นั้นให้ปัดขวามาที่
โปรไฟล์ home menu chat normal ปุ่ม
ตัว Chat Normal เนี่ยครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
กลับปุ่ม
พอเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องเลือกแล้วเพราะว่า Open Chat แต่ละอันก็จะมีแบบห้องย่อยอีกเราก็ปัดขวาไป
แชทหัวข้อ
เนี่ยขวามา
โปรดเลือกแชทที่ต้องการเข้าร่วมคุณสามารถระบุรายชื่อแชทที่เข้าร่วมแล้ว1ชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดเข้าร่วม105คนปุ่ม
เนี่ยขวามา อย่างตรงเนี้ย
ไม่มีการทำงาน
คือถ้าเราปัดขวาไปก็จะมีห้องย่อยตัวนี้อีก
แชทที่เข้าร่วมกิจกรรมล่าสุดของสหกรณ์กิจกรรมล่าสุดของสหกรณ์เข้าร่วม6คนปุ่ม
เนี่ยก็จะมีห้องย่อยคือกิจกรรมล่าสุดของสหกรณ์อีกแต่เราถ้าอยากจะเป็นตัว Open Chat หลักเราก็ปัดซ้ายกลับมาที่
แชทที่เข้าชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดเข้าร่วม105คนปุ่ม
คือแต่ละ Open Chat ที่เราเข้ามาเนี่ยอาจจะมีห้องย่อยห้องย่อยห้องย่อยของ
ไม่มีการ ทำงาน
Open Chat อีกนะครับหรือหมวดย่อยหมวดย่อยเนี่ยแต่ว่าเราจะเลือกหมวดใหญ่ก็อยู่ที่อันแรกเลยชื่อในส่วนของ Open Chat นั้นแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยเนี่ยก็จะกลับเข้ามาที่
กลับปุ่ม ชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยข้อความเสียงปุ่มเลือกสติ๊กเกอร์ช่องข้อความโปรดแตะ2ครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความ
เนี่ยตอนนี้เราก็ สามารถที่จะพิมพ์ กดเข้าไปแล้วพิมพ์ส่งในส่วนของ
แตะ2ครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวมือเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ข้อความไปยัง Open Chat นี้ได้แล้วนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS สำหรับ Line Open Chat ถ้าเผลอเกิดเผลอเราไปdelete หรือลบทิ้งนะครับก็เป็นข้อมูลนำมาฝากกัน ใครที่อาจจะยังงงและสับสนก็สอบถามได้ที่บริการหมอคอมนะครับ กดที่หมายเลข 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราเนาะก็สมัครสมาชิก 1414 Plus ได้ฟรีนะครับ เพียงแค่มีบัตรคนพิการ ก็กดมาที่ 022463835 ต่อ 310 วันและเวลาทำการ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม